แจกอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างหลักล้านได้จริงค่ะนะคะ คลิปนี้นะคะ ครูพินจะมาแจกอีกหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างผลลัพธ์ให้กับครูพินได้ในการสร้างหลักล้านได้นะคะ นั่นก็คืออาชีพข้าวเหนียวหมูปิ้งค่ะ ครูพินก็เคยเป็นพนักงานตกงานนะคะสำหรับคนที่เป็นพนักงานตกงานหรือเป็นแม่บ้านอยู่บ้านเฉยๆนะคะกำลังมองหาอาชีพหลักหรืออาชีพเสริมนะคะ ไม่รู้ว่าจะขายอะไรดีนะคะ มาฟังคลิปนี้แล้วว่าอาชีพที่ครูพินจะแบ่งปันให้ในวันนี้ คุณสามารถไปสร้างรายได้สร้างอาชีพให้คุณได้ค่ะ ก็คืออาชีพข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะครูพินขายมา 9 ปีแล้วสามารถที่จะมีผลลัพธ์ให้กับตัวเอง โดยไม่ต้องมีสูตรหมักเอง ไม่ต้องมีสูตรเสียบเองนะคะ เพียงแค่เราไปติดต่อไปเรียนรู้วิธีการ ย่างวิธีการนึ่งข้าวเหนียว วิธีการที่เขาเริ่มต้นยังไงนะคะ ไปดูย้อนหลังของคลิปของครูพินก็ได้ว่าอุปกรณ์ของการขายหมูปิ้งมีอะไรบ้างนะคะครูพินอัดคลิปวิดีโอส่งต่อทุกๆวันที่ YouTube ครูพินหมูปิ้ง แล้วก็ที่เพจครูพินหมูปิ้งสอนการทำออนไลน์ว่าครูพินมีผลลัพธ์ สร้างเงินสร้างอาชีพให้กับครูพินได้จริงนะคะ ถึงมาแบ่งปันอาชีพนี้สำหรับคนกำลังมองหานะคะ คุณสามารถที่จะนำอาชีพข้าวเหนียวหมูปิ้งเนี้ยไป สร้างรายได้ให้กับคุณได้นะคะ กับใครที่กำลังมองหาอาชีพอยู่นะคะ ถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ครูพินด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ